เนาะ เอาจากร้อยเอ็ดค่ะ ไปต่อกันที่สกลนครค่ะ ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครร่วมเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนักข่าวที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันนักข่าวค่ะ ไปกันที่สะพานคำอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครค่ะ นายเสวตจันทพรหมประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนคร นายวัฒนาแก้วการองประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครนำผู้สื่อข่าวในชมรมค่ะร่วมเฮ็ดบุญเลี้ยงพระ ถวายผ้าบังสุกุล ถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้สื่อข่าวที่ล่วงลับค่ะ และก็เสริมความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันนักข่าวค่ะ วันที่5มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร และกับพุทธศาสนิกชน ชุมชนวัดสะพานคำร่วมพิธีค่ะ
พระมหาคาวียานสาโรเจ้าอาวาสวัดสะพานคำประธานสงฆ์นะคะ เพิ่นก็ได้บอกว่าเป็นความว่าสื่อมวลชนเนี่ยนับเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องกับประชาชน เมื่อวันที่5มีนาคมของทุกปีเนี่ยพี่แนนเพิ่นบอกว่าเป็นวันนักข่าววันนักสื่อมวลชนเด้
ค่ะ ค่ะ
เป็นวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติว่าซั่นจังเฮานี่ก็ต้องรำลึกเด้เพราะว่าเฮาเป็นนักข่าวคือกันเอาก็ขอให้สื่อมวลชนทุกคนเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของเนี่ยเสนอข้อมูลข่าวสาร เพื่อสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจในทุกช่องทางเนี่ยโดยเฉพาะสื่อโซเชียลค่ะ ที่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยส่งต่อไปอย่างรวดเร็วเนี่ยต้องอาศัยการกลั่นกรองจากสื่อมวลชนต้องเป็นข่าวจริงเท่านั้น ห้ามเป็นข่าวลวงเพื่อที่จะให้ข่าวสารนั่นเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้หลายที่สุดเนาะค่ะ
ค่ะ หยุดข่าวปลอม
แมน
เสนอข่าวจริง
แมน
ค่ะเฮาก็ต้องมีจิตวิญญาณในการเป็นผู้สื่อข่าวพร้อมเนาะ
ค่ะ